สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเอนะคะ แล้วก็นี่เลยน้องมาแชลนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนก็ตกบ่อยมากๆ แล้วอากาศก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ แต่เอนะคะก็ยังจะอยากทำความสะอาดน้องมาแชลนะคะ ปกติแล้วนะคะเอก็จะทำการอาบน้ำมาแชลค่ะ ซึ่งการอาบน้ำมาแชลนะเป็นอะไรที่ลำบากมากๆ คือมาแชลเนี่ยจะดิ้นสุดๆเลยทำให้เอเนี่ยเปียกไปทั้งตัวเลยนั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะเอก็มีตัวเลือกมาให้เพื่อนๆด้วยค่ะ นี่เลยนะคะกับ Nano Power นะคะ เป็นถุงมือสปาเช็ดทำความสะอาดและทรีทเมนต์บำรุงสำหรับสัตว์เลี้ยงนั่นเอง เราไปเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ทำสปาให้มาแชลกันเลยดีกว่า ไปครับมาแชลไปทำสปากัน
กับนี่เลยนะคะ Nano Power ค่ะ ถุงมือสปา เช็ดทำความสะอาดและทรีทเมนต์บำรุงสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ ถุงมือสปาของ Nano Power นะคะ สวมใส่ง่ายใช้งานสะดวกมากๆเลยค่ะ ใช้งานได้ทั้งสองด้านนะคะ มีความเหนียวทนทานไม่ขาดง่าย กำจัดเชื้อโรคได้ถึง 99.9% ชิ้นเดียวนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งตัวเลย สำหรับมาแชลนะคะ ก็เป็นลูกแมวนะคะ เอก็ใช้ถุงมือเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ในการทำความสะอาดค่ะ แล้วก็เป็นการทำความสะอาดพร้อมกับการบำรุงด้วยนะ เอก็จะเช็ดทำความสะอาดให้ทั่วตัวมาแชลเลยนะคะ แล้วก็ทำการนวดๆไปด้วยเพื่อให้น้องผ่อนคลายนั่นเองค่ะ เช็ดได้ทุกส่วนในร่างกายของน้องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนท้องนะคะ เช็ดรอบดวงตา เช็ดบริเวณหู หรือว่าเช็ดอุ้งเท้าได้ด้วยนั่นเอง เสร็จแล้วเอก็จะใช้ผ้าขนหนูเช็ดแห้งให้น้องนะคะ หรือว่าใช้ไดร์เป่าแห้งได้นั่นเองค่ะ นี่นะคะหลังจากที่ใช้ถุงมือสปานะคะ มาเชลก็คือฟินมากๆเลย ขนก็คือสวยนุ่มมากๆเลยค่ะ ขนนุ่มมากๆเลยนะคะ เอชอบมากๆเลย ส่วนมาเชลก็สบายตัวไปเลย
มาดูทางฝั่งของสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะคะสำหรับน้องยูกินะคะยูกิก็เป็นบางแก้วนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวโตมากๆเลย เราก็สามารถใช้ถุงมือ Nano Power นะคะ2มือแบบนี้แล้วก็ถูๆทั่วตัวน้องได้เลยค่ะ สบายมากๆเลยสะดวกสุดๆไปเลยล่ะยูกิฟินมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook Nano Power ได้เลยค่ะ